สวัสดีครับผม ก็ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็คือ ผมแค่อยากจะซ้อมขับใน Nurburgring นะครับผม รถที่ใช้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ แล้วก็ ยังไม่อาจหาญที่จะใช้เกียร์ธรรมดา จริงๆก็ขับได้แหละ แต่ผมว่า ผมอยากจะเริ่มหัดใหม่ทั้งหมด ก็เลยขอเริ่มจากการ ขับ รถที่ไม่เร็วมากก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผม และใช้เกียร์ ออโต้นะครับผม ส่วน Traction Control นะครับ ไม่กล้าปิดครับ ขอสักหนึ่งก็แล้วกัน แล้วขอเปิดตัวนี้ช่วยนะครับ เอ เอส เอ็ม นะครับ Active Stability Management นะครับผม โอเค ส่วนตัวช่วยอื่นนะครับผม เอ บี เอส เป็น Default นะครับ Auto Drive Off Line ปิดหมดนะครับผม เบรกปิดหมด เบรก Area ปิดนะครับผม โอเค แล้วก็เวลารถหลุดให้เอารถกลับมาใน track อะไรแบบเนี้ย ก็ ปิดหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปขับกันดูครับผม วิวที่ใช้ในการเล่นวันนี้ขอใช้เป็นวิวใน cockpit นะครับผม แล้วก็ type ของ Wobbling type ใช้เป็น type สองนะครับผม เพื่อให้รถมันดูแบบ มีแบบออกอาการเยอะมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ แค่โค้งแรกผมก็รู้สึกถึงความยากแล้วอะ เพราะว่า จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเกมแข่งรถเก่งขนาดนั้นน่ะ อันนี้ก็ยาก ตรงนี้ก็ยาก อันตรายครับ เพราะว่า มาเร็วๆนี่แหกได้โค้งเมื่อกี้ จุดนี้ก็เหมือนกันครับ โอเค ปีนิดนึงเนาะ โอเค ปีนิดนึง ไป เนินข้างหน้าเนี่ยหลอกตาเหมือนกันนะครับผม เออหลอกตา แล้วยังมีอีกเนินหนึ่งตรงเนี้ย ขึ้นมาปุ๊บ ชะลอหน่อย แตะเบรกนิดนึง ค่อยๆเข้า โอเค หักพวงมาลัยไม่ต้องมากนักครับผม ประคองความเร็ว รักษาความเร็วไปครับผม ช่วงนี้ทางตรงช่วงแถวนี้ก็พยายามรักษาความเร็วไปเรื่อยๆครับผม โอเค พอมาถึงจุดนี้ครับ ผมจะเบรกประมาณตรงนี้ เพื่อชะลอความเร็วรถ เพื่อที่จะให้รถเข้าตรงนี้ได้ ไม่งั้นเนี่ย เบรกไม่ทันเนี่ย แหกออกไปด้านโน้นครับ แล้วก็มาถึงโค้งตัว ยู ตัวนี้นะครับผม โอเค นี่ก็เกาะลายไปก่อนเรื่อยๆ โอเค ผมว่ามันขับยากจริงแหละ นั่นเป็นเพราะว่าผมไม่เก่ง <laughs> พอไม่เก่งก็รู้สึกยากไปหมดทุกอย่าง ค่อยๆหัด ค่อยๆซ้อมกันไปครับ ขออนุญาตทำคลิปไปด้วยครับผม ตรงนี้เบรกเยอะๆหน่อยครับผม โอเค แล้วก็ไป เบรกหน่อยครับตรงนี้ครับ ไม่งั้นล้นครับ เกือบล้น จริงก็ล้นแล้วแหละ ไอ้ที่น่ากลัวเนี่ย ผมว่าเป็น จากเนินหน้านี่แหละ อ่าครับผม ตอนลงเนินเนี่ย ผมรู้สึกมันกระชั้นมากเลยอ่ะ เออ เนี่ย ตรงเนี้ยมันหลอกตา แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยๆเข้าไป โอเค ถ้ามาเร็วๆก็แหกไง นี่เกาะไป อันนี้เกาะลึกๆหน่อย ในขณะที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมก็พยายามคิดปานประหนึ่งว่า รถคันนี้เป็นรถของเราจริงๆนะ ก็เหมือนในชีวิตจริงอ่ะ ก็ต้องขับระวังอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับผม ไม่ ไม่แบบบวกซะ ตรงนี้ก็รู้สึกหลอกตาครับ ก็เนี่ยครับ จับจังหวะไม่ดีนี่แหกนะครับ ค่อยๆเข้าไป ผมรู้สึกกลัวโค้งเมื่อกี้เหมือนกันแหละ โค้งนี้ก็มาเร็วๆก็นู่นนะครับ กำแพงครับ โอเค จะมีอยู่หลายๆจุดที่ผมว่ามันต้องจำอ่ะ เออ อย่างสองโค้งที่ผ่านมาก็ต้องจำเหมือนกัน ว่าต้องเบรกตรงไหนนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมนักแข่งจริงๆเขาถึง เอ่อ ใช้เวลาในการเดินสำรวจแทร็กหรือว่าแบบดูแทร็กอย่างใกล้ชิดเพื่อหา เอ่อ จุดเบรกหรือว่า mark point อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ ครับผม ช่วงนี้ก็สามารถเหยียบแช่ยาวๆได้ แต่ว่ารักษาลายให้ดีนะครับผม ด้วยความที่ว่ารถที่เอามาใช้เนี่ย ซื้อมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม ไม่ ไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มนะครับผม เอ่อ ตรงนี้ต้องเบรกหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมาเร็วๆก็มีสิทธิ์แหกได้ โอเค เออ แต่อันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันช้าไปละ เบรกเยอะไป โอเค เบรกหนักเกินไป ก็กลับมาที่เรื่องรถนะครับ ก็ตั้งแต่คลิปนี้ไปอ่ะ ผมจะ จะใช้รถแบบรถเดิมจาก เอ่อ คาเซ็นทรัลอ่ะ แบรนด์เซ็นทรัลเลย คือ ซื้อออกมายังไงก็ใช้อย่างนั้น ทดลองขับเลย เพราะว่าบางทีผมรู้สึกเกม เกมนี้เป็นเกมที่เคร่งเครียดมาก บางทีเรา เราเล่นแล้วเราแข่งกับ เอ่อ ข้อ ข้อสอบหรืออะไรก็ตามที่มันให้มาเนี่ย พอเล่นไปนานๆมันก็เครียดนะ เออ เพราะว่าเราต้องการเอาชนะหรืออย่างน้อยสุดเราก็ ผมว่าเชื่อ ผมเชื่อได้ว่าทุกคนอยากได้เหรียญทองหมดแหละ อัน อันนี้ก็ไม่นับรวมถึงการแข่งขันใน sport mode นะ ซึ่ง sport mode นี่ผมก็ว่า โอ้โห มันก็ต้องใจจิตแข็งน่าดูเหมือนกัน อืม ประมาณนั้นครับผม เบรกก่อน เบรกดีๆครับ ไม่งั้นตรงนี้ล้น โอเค ไป เบรกอีกทีหนึ่ง อ่า กลางเนินเลย เพื่อที่จะเลี้ยวเข้า ตรงนี้ชะลอดีๆนะครับ ไม่งั้นจะออกด้านขวา อ่า ครับผมเนี่ย มัน มันเป็นโค้งแบบ ที่แบบหลอกคนขับให้แบบเสียอาการได้ง่ายเลย โอเค นี่ก็เหมือนกันโค้งนี้ โอ้โห ต้องขับดีๆ กว้างๆนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแหกได้นะครับผม ถ้าไม่รักษาความเร็วดี จุดนี้เขาชอบมาตั้งแคมป์ดูกันที่ผมดูใน YouTube นะ เพราะรถมันแหกเยอะ <laughs> อ่ะ แต่ผมก็ผ่านมาละ ด้วยความเร็วระดับเต่าคานนะครับผม อ๋อ ลืมแนะนำตัวของอุปกรณ์ที่ผมใช้ไปนะครับผม เอ่อ อุปกรณ์ที่ผมใช้ผมก็ไม่ได้ใช้แบบว่าแพงมาก ก็คือตัวเครื่องผมใช้ พี เอส สี่ รุ่น Slim นะครับผมไม่ได้ใช้โปร แล้วก็ตัวของ Cockpit อ่ะผมก็ อ่ ตัว cockpit ผมซื้อจาก เจ เอส Racing นะ อ่า เจ เอส Racing แล้วก็ มาชุดหนึ่งทั้งชุดหน้าและชุดหลังก็แข็งแรงดีนะครับผม ทางนี้ต้องขอบคุณช่องคุณทัน ทันสปีดนะที่ แนะนำ ตัวของ cockpit ให้นะครับผม ส่วนพวงมาลัยเนี่ยผมเลือกใช้ Logitech เพราะว่ามัน น่าจะ ราคาไม่สูงมากเออแล้วก็เอาเอาเป็นว่าเราไม่ได้แบบเป็น pro driver อ่ะเออระดับมือโปรอ่ะผมเพิ่งเริ่มต้นเล่นจริงๆก็เพิ่งเริ่มถือว่าเริ่มต้นเล่นเมื่อสักเดือนกุมภา ก่อนที่ เอ่อ Gran Turismo Gran Turismo เจ็ด จะออกผมก็ไปซื้อเครื่องเพย์มาเนาะซื้อมาแล้วก็ เอ่อซื้อ จี ที Sport มาลองเล่นดูเอ่อซ้อมเพราะว่าอยากรู้ว่าเออถ้า จี ที Sport เป็นประมาณนี้ จี ที เจ็ด ก็น่าจะ มีฟีเจอร์อะไรที่มันแบบ เจ๋งๆมากกว่าอะไรแบบนี้เราก็ซ้อมก่อนก่อนที่ จี ที เจ็ด จะมา แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะกว่าผมจะซื้อ จี ที เจ็ด ก็โอ้โหเลยมาเกือบสิ้นเดือนมีนาแล้วแหละ ครับผม จริงๆเกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นไม่นานนะครับใช้อยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่ถึงสองเดือนอ่ะก็ได้แพลตินัมแล้วคือเคลียร์หมดทุกอย่างเลยเออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้วยแพลตินัม แต่ไอความยากของมันก็คือ สิ่งอื่นที่มันไม่ได้อยู่ใน ข้อกำหนดนี่แหละเช่น รายการอีเวนท์ที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับผมมันก็โอ้โห มันยากอะ <laughs> เล่นกันนี่แบบ จากที่จะสนุกกลายเป็นเครียดก็ จนต้องยอมแพ้แล้วก็เลิกเล่นไปแบบ ร่วมๆสองเดือนได้วันนี้ก็ ขอกลับมาเล่นดูสักหน่อยก็แล้วกันอะไรประมาณนั้นครับผม แต่ก็ยอมรับว่า เอ็ม เอ็กซ์ ห้า เป็นรถที่ดีมากครับผมว่ามันก็ขับสนุกแหละโอเค เดี๋ยวว่างๆจะลองมาอัด คลิปอื่นๆสนามอื่นดูบ้างกับรถคันอื่นแต่ ผมจะเน้นรถธรรมดานะเป็นหลักครับผม ครับขอบคุณที่อุตส่าห์รับชมตั้ง สิบกว่านาทีขอบคุณมากๆครับผม